เราฉีดปุ๊บเรารู้สึกว่าเราหล่อเราเท่ขึ้นมา2เท่า
ค่ะ
แล้วติดทนนานมากๆ ผู้ชายทุกคนน่ะจะต้องชอบกลิ่นนี้ เพราะเป็นกลิ่น legend เป็นกลิ่นในตำนาน
ค่ะ
และเป็นกลิ่นที่ดีมากๆ และติดทนนานนี่คือที่สุดเลย เพราะเป็น eau de parfum ที่เข้มข้นมาก
ใช่ ค่ะ
อ่ะกดตะกร้าเลยครับวันนี้
กดตะกร้าได้เลยค่ะ
ฟังนะครับ นี่คือความคุ้มค่าที่สุด ไปหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
โอ้ย
ที่เป็น eau de parfum แล้ว
ไอ้เราลดมาหลาย
ขวดใหญ่ขนาดนี้ทุกคนดู
ราคานี้
แล้วเป็น eau de parfum ครับ กดตะกร้าเลยครับแอปฟ้านะครับ
50 ml นะทุกคน
W3
50 ml นะคะอันนี้คือกลิ่นแรกนะคะ
อันนี้ไปไหน
พี่ๆฟังนะ
ฮัลโหลนั่งรอๆกับพอแล้ว
อันนี้คือกลิ่นแรกนะคะอันนี้แนะนำว่าให้ซื้อให้ผัวฉีดเฉยๆนะคะพี่ๆคือส่วนใหญ่ target ของเราในเนี้ย
อันนี้ฝากได้ฮัลโหลแล้วกัน
1,400 คนเนี่ย 1,400 คนเนี่ยจะมีแค่ผู้หญิงสักประมาณ 1,399 คนมีผู้ชายคนเดียว
หรอ
เพราะฉะนั้น เราจะบอกว่าเพราะว่าไม่พี่เขาเป็นมาดูผู้ชายหนู
อ๋อ อ๋อ
เขามาดูผู้ชายหนู
เขามาดู
ซื้อให้แฟนก็ได้ครับหอมเท่มาก
แล้วกับสิหนีผัวมาเบิงกันสิแหมหนีผัวมาเบิงแล้วก็ว่ารักผัวมาเบิง
ๆเออ
เอาเพื่อว่ายังสั้นแล้ววันนี้นะ
รักผัวมาเบิงอะโล ประเทศนี้ก็เลยบอกเขาเจ้าว่าให้ซื้อไปให้ผัวซีดก็สิได้แบบอะโลกับซีดกินนี่กับจินตนาการเอาบัดที่เนี่ยว่าอะโลนอนนะอะไร
แมน หอม
ล่าสุด
หอมมีดีหอมมีดี หอมแบบเท่ๆนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ผู้หญิงสีไหนคะไปค่ะพี่วินไปต่อ
โอเค โอเคมาเลยนะ
เดี๋ยวตอบต่อไปครับ
โอเคมา
มาที่นี่
ของผู้หญิงเลยนะ
นายผู้บอก
มาที่นี่อันนี้ผู้ซ้ายแล้วไปยิ่งไปต่อ
วันนี้ก็ลดจาก TikTok อีกเลยจากนั้นก็สิมันสิลดลงอีก
ฮะ ลดลงเองเหรอ
แม่น
แม่น
TikTok ลดให้เอง
เออ
บางทีคนลดจะลดอีกเป็นร้อยก็มี
ให้ มีผู้ใดกดได้ราคาต่ำกว่านี้บอกพิมพ์บอกในเร็ว
เออ เอออ่ะเอาเลยเอาเลยอ่ะตัว อ่าเนี่ย ที่แอปฟ้านะครับ W3 เด้อทุกคนเด้อตัวสีฟ้า W3 W3 อ่ะจัดเลยอันนี้อะไรนะ มาซ่าโบนิวนะ โปรดเออไม่ละโปรดต้นทำประกันมาก่อนใส่แล้วหอมสุดๆเลยหอมมากครับ
ว่าตรงคักยาขิงอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
เมือง
ได้370
ไอ้
ฮะ
ได้460
กดเลยเนี่ย
เนี่ย ล่าสุด
ปังไม่ไหว
306ล่าสุด360
นี่ใครกดได้กดเลยทุกคนกดเลย
370
370
อันนี้
โอ้โห
W3 ทุกคนกดไวๆขอนับไปเลยนับ10เพราะศูนย์ในเลยแห้งๆเลย
10 9
อันนี้เด้อ W3
8 7 6
W3 กินนี่เอาเลย
ห้า
4
W3
3 2 1ไปค่ะ
จะไปทุกคนซื้อต้อนกันเลยกินนี่รอเท่อีหลีจะไป
พระเจ้าบอกว่าบ่มีผัวถ่ากินไม่ยิงค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะแล้วอยู่ในแอปฟ้าเด้ออยู่ในเพจนี้ได้อันนี้ ได้ของขวัญได้ของขวัญทุกคนเลยได้ของขวัญ
อุ้ยเขาได้ 370กันเยอะ
ไอบินมี
ทุกคน
มาก
ของขวัญมันกลับมาก่อนได้พร้อม
สำหรับแอปฟ้าในวันกรรมกรได้ของขวัญทุกคนเลยนี่โปรเด้อเอาแล้วเอาเลยบอกแต่สำนี้เอาแล้วเอาเลยอ่ะจัดเลยจ้ะ
อืม
ได้370กันเยอะมากตกใจไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหมโอ้ดีใจนะเอาเลยเอาเลยทุกคนครับ
โอ้โห
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนครับ
น้อง TikTok คือใจดีไม่ไหวแล้ว
เอาน้ำให้พี่หน่อยเอาน้ำพี่หน่อย
อ๋อพี่เบนเจ็บคอแล้วหนึ่งเจ็บคอแทนหนูเหรอคะ
เอา TikTok ลดให้เองใช่ไหม
ใช่ TikTok ลดให้
ใช่ไปจอดรถก่อน
เอาเลย
เอง
ไปจอด
ให้เขาเลย
รถของ TikTok
TikTok ลดให้เองเพราะฉะนั้นรีบกดเลยค่ะ
คอลลาฟิล
พี่ๆทางแอปฟ้าย้ายมาที่นี่ได้นะ
หมอน้
<laughs> จะได้ลดราคานะ เพราะว่าน้อง TikTok เขาแบบลดไม่ไหวนะเธอ
แม่นครับได้460จ้า
ใช่ใครที่เป็นสมาชิกใหม่หรือสมัคร TikTok ใหม่อย่างเงี้ยพี่วิน
ำคิดถึงคิดผิงพี่วินหลายๆขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับสบายดีสบายดีเด้อเด้อเออใจเย็นๆครับเดี๋ยวจัดให้
โอ
I love TikTok
ของสาวๆจัดให้แน่นอน้
I love TikTok
อะทุกคนคะต่อไปกลิ่นต่อไปเป็นกลิ่นที่
เอาตรงนี้หน่อยเดี๋ยววินจะโปรโมทหน่อย
ฉันแอบลองแล้วอันนี้ ฉันแอบลองหลังกล้องก่อนจะขึ้นไลฟ์ตะกี้แล้ว แล้วบอกเลยว่าธัญญาสยามไม่โกหกนะจ๊ะ ไม่โกหก ถ้าชอบคือชอบ ถ้าไม่ชอบบอกไม่ชอบ แล้วกลิ่นนี้
ทีนี้เป็นยังไงธัญญาอธิบายเลยอ่ะมาแล้วเดี๋ยวพี่จะ
พี่บิน ก็ถามเขาจะถามราคา
ราคาตัวไหน
W3
อ๋อ250,000กีบเด้ออันนี้250,000กีบเป็นเงินกีบเด้อ
มีของแถมพร้อม
250,000กีบ W3 จัดได้เลย
เขาสีเสดังเพื่อนเด้
ซื้อตอนนี้มื้อนี้โอเคเอาเลยทุกคนอ่ะ <laughs> ธัญญาเอาเลยโอ้ยกันแล้ว น้องๆสองคนเนี่ย
<laughs> อุ้ยไอวินว่าหนูออยแม่ทุกคน
สีฟุ้งๆสีฟุ้งๆสีฟุ้ง
เอาอ้อยกันนี่เด้อ้อยกันนี่เด้
อุ้ยทุกคนวันนี้หนูสวยไม่ไหวเลยอะ
ๆฟุ้งๆอ่ะ
ฮะ ขอบคุณครับโอเค
<laughs>
พี่น้อง
หอม
หอมฟุ้งมาถึงนี่เลย
ดีมากไม่ไหวอะดี
อิสาความ
ขนาดปัดเอาจริงนี่
อิสาความหวานพี่น้อง
ทุกคนตัวนี้นะคะ กลิ่นสีแดงแรงฤทธิ์
เคยใช้แล้วหอมลายๆอ๋อเห็นไหม
ไม่เดี๋ยวให้เขาบรรยายกลิ่นก่อน
อืม
ฟังนะ กลิ่นนี้นะคะสำหรับผู้หญิงที่อยากได้ความเซ็กซี่สำหรับผู้หญิงที่เดินไปแล้วอยากให้คนรู้เลยว่าฉันนี่แหละคือผู้หญิงเซ็กซี่ฉันนี่แหละฉีดน้ำหอมมาฉันนี่แหละคือผู้หญิงที่แบบเปรี้ยวปรี๊ดปาดที่สุดโดยเฉพาะใครที่ปากแดงทาแบบว่าทาปากแดงไปใส่ชุดแดงไปหรือ
อ่า
นี่แบบนี้เลย
เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ใช่แบบนี้เลย
ใส่ชุดแดงปากแดง
ทุกคนอันนี้คือเหมาะกับหนูมากเวลาที่ผู้หญิงไปเที่ยวกลางคืน
เซ็กซี่ขยี้ใจใช่ไหม
หรือไม่เที่ยวกลางคืนก็ได้ใส่ไปงานปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนฉีดไปปาร์ตี้วันเกิดเพื่อน
เหมาะกันนะเหมาะกันนะ
ใช่เหมาะมาก
กับชุดมาก
เหมาะมากนะคะตัวนี้คือลดเธอกดเลยผู้หญิงสายปาร์ตี้สายเปรี้ยวปี๊ด
เหมาะมาก
โทรหาจิมมี่ดูระบบบดูดมาสิโทรหาจิมมี่ดู
ปาเซ็กซี่ นะคะ
โอเค
กดได้เลยเดี๋ยวทุกคนตัวนี้เรียกว่ากลิ่นอะไรนะคะพี่
โอเคมาอ่ะพี่เลยธัญญา
อาเทนา
อ่ะพี่เลย
โอเค
เซ็กซี่ขยี้ใจเวอร์
ทุกคนครับ สีแดงตัวนี้คืออาเทนาคนกลิ่นตัวนี้นะครับคนไหนที่มองหาน้ำหอมที่เซ็กซี่เอาง่ายๆเลยเซ็กซี่มากๆเซ็กซี่แบบว่า
เอาขึ้นมา เซ็กซี่ตายไปเลย
เดินไปไหน <laughs> โอ้เซ็กซี่ขนาดนั้นเลยทำไม
<laughs> เซ็กซี่มาก
เดินไปไหนใครต้องมองอ่ะ
ใช่ค่ะคืออุ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวก็คือแบบคนมองว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้แบบเลิศอ่ะ
ผู้ชายก็เหลียวหลังมาเลย
โอเคทุกคนฟังให้ดีนะ
จึ้ง จริง
ตัวนี้คืออาเทนาครับสีแดงนี่นะครับเป็นกลิ่นที่ร้อนแรงครับเซ็กซี่มาก
ร้อนแรง
คนไหนที่ ไปเที่ยวหรือว่าออกงานออกไปข้างนอกครับสีตัวนี้กลิ่นทั้งวันครับกลิ่น
ออกงานแมน
นี่คือติดอยู่ทั้งวัน แล้วนี่รับประกันเลยสีกลิ่นนี้นะ คนต้องทักจริงคนต้องทักเนี่ยหล่อ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเซ็กซี่จนคนเหลียวด้วย
หนูบอกเลยคนถามแน่นอนว่าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรใช้น้ำหอมของอะไรคนถามชัวร์ค่ะ
สวยเซ็กซี่
มันเป็นกลิ่นที่ไม่เหมือนใครแล้วมันเป็นกลิ่นดีอะทุกคนมันเป็นกลิ่นที่แบบดีต่อใจมากคือหนูอะเป็นคนชอบน้ำหอมวันนี้หนูได้ฉีดน้ำหอมพี่วินแล้วหนูชอบมากแล้วหนูเชื่อเลยว่าวันนี้หนูมีไหมคะ
หอมจะทอดจากบ้านนอก <laughs> เดี๋ยวพี่เอาฝากให้
<laughs> หนูจะเอา
<laughs> เดี๋ยวอันนี้จะเอาแน่นอนใช่ไหม
ใช่ใช่มันดีมากพี่วินหนูชอบจริงนะ
โอเคดีใจมากเพราะว่าตัวนี้
ชอบชอบ
เอาง่ายๆเลยสาวๆคนที่ชอบกลิ่นเซ็กซี่อ่ะควร
ค่ะ
นี่ก็ให้ครับ
มีติดตู้ไว้แล้วทุกคนจะต้องชอบ
อืม เพื่อนเขาหอมบอก
กลิ่นนี้นะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เซ็กซี่ครับเซ็กซี่เย้ายวนเป็นกลิ่นที่ติดทนนานมากๆเป็นกลิ่นที่ร้อนแรงหนุ่มๆคนไหนได้กลิ่นนี้ครับจะต้องหลงรักหนุ่มๆคนไหนได้กลิ่นนี้นะต้องหลงรักหัวปักหัวปั๊มหนุ่มๆคนไหนได้กลิ่นนี้นะครับบอกเลยว่าโอ้ตายอ่ะเป็นกลิ่นที่
หอม นี่ อันนี้ของไอวิน
สาวๆทุกคนควรมีติดไว้
ใช่
แล้ววันนี้นะครับจาก 1,200 จาก 1,290 บาทครับ
อีกแล้วเหรอ
490 บาทตบมือเลยครับกดเลยครับแล้วได้ตัวที่เป็น
วิ
Eau de Parfum ทุกคนฟังให้ดีนะครับ
190 บาทถูกแฮง
ตัวนี้เป็น Eau de Parfum นะครับทนนานติดทนนานเข้มข้นมาก ให้ทุกคนกดตะกร้าได้เลยครับ คนไหนอยากลองนะครับเอาวินบอกอย่างนี้แล้วกัน ทางเพจนะ WC 250,000 เป็นกีบจัดได้เลยสาวๆ WC ได้
เออ
WC ตอกตอกนะครับกดตะกร้าเลยครับโอ้แล้วนี่หอมดูดิ
เอามันหอมอ่ะ
หอม หอมหอมจริง
ดมกันจนหอมแล้ว
คนเราอ่ะมันจะชอบอะไร
ใช่ไหม
ถ้ามันหอมแล้วมันจะติดแล้วมันก็อยากหอมตลอดอ่ะ
หอม หอมย่าจะหอมจริง
อันนี้แหละทุกคนอันนี้เด้อ
จริง
ทุกคนกดตะกร้าเลยครับตัวนี้ครับเซ็กซี่ขยี้ใจหน้าหลงไหลติดทนนานสุดๆครับเป็น Eau de Parfum เข้มข้น
ก็หนูไม่ได้ฉีดใส่หัวหรอกเป็นฉีดใส่
ไม่ได้ ฉีดใจเนี่ย
สีใส่นี่แล้วนะ
เพิ่นต้องฉีดใส่นี่เพิ่นต้องดมเขาดิ
เดี๋ยวขอไอวินจะไปฉีดใจผม
โอเค <laughs> จัดไปเด้อทุกคนเด้อจัดไปเด้อตัวนี้ WC WC
ครับ
ทางตอกตอก
อยากได้กลิ่นอ่อนๆบางคนบอกอยากได้กลิ่นอ่อนๆ
ตอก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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอกตอกกดเลยยัง W ตอกตอกกดเลยยังกดเลยยัง
ทุกคนกดตะกร้าหรือยังคะ
กดเลย
กดตะกร้ามีเก็บปลายทางไหมคะทุกคนมีเก็บปลายทางไหม
มีเก็บปลายทางไหมมีเก็บปลายทางอันนี้
มีครับผม
มีเก็บปลายทางเธอกดเลยใครยังไม่พร้อมโอนตอนนี้เก็บปลายทางได้
จัดได้เลยจัดได้เลย
เก็บปลายทางได้บางคนได้ส่วนลดเยอะมาก370 460 อย่างเงี้ย
รอ สีชมพูค่ะ
มีรู้อีกว่ามีผู้หญิงหวานมีผู้หญิงหวานเป็นกลิ่นดอกไม้หอมหอมอ่อนๆผู้หญิงเรียบร้อยผู้หญิง
โอเคมา
feel แบบว่า
ธัญญาลองทัดดูดิกล่องรู้สึกยังไงลองทัดรู้สึกกล่องเลย
แพ็กเกจคือ touch screen คือดีมากเธอดู แบบโอ้โหดูเงาวับตรงเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรวะ
รู้สึกถึงความ soft ไหม
มันจะเป็น 3D อ่ะเออใช่
นี่รู้สึกถึงความ soft ไหมความหวานไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คื
ซอฟโรดบอล
วะ
มันบัง
อเท่ไงเท่ไง
ทุกคนเขาให้รายละเอียดแม้กระทั่งกล่อง อันเนี้ยกลิ่นหวานๆใช่ปะ
อืม
กล่องลื่นเฉยเลย อันนี้กลิ่นเท่ๆแนวสปอร์ตกล่องด้านๆว่ะเออ
อืม
พี่วินให้รายละเอียดทุกแบบทุกอนูอ่ะ อันนี้จะแบบละมุนละไมความผู้หญิงอ่อนๆ ความดอกไม้ แบบว่าผู้หญิงแบบอ่อนหวานน่าทะนุถนอมอ่ะ เออ เดี๋ยวเราจะมาไปกลิ่นต่อไปค่ะ สีชมพู
โอเคอ่ะทุกคนครับ ตัวนี้คือวินพัท
กลิ่นนี้ก็ดี
ตัวนี้คือวินพัทอโพได
ค่ะ
สาวๆคนไหนนะครับ อยากได้กลิ่นอยากได้ feel แบบว่าโอเค feel แบบหวานหวาน
หวานหวานเนาะ
สวยหวานหวานละมุน เอาพูดง่ายๆเลยกลิ่นเนี่ยฉีดปุ๊บอ่ะลูกคุณหนูอ่ะหวานลูกคุณหนู
ค่ะ
หวานละมุนเป็นกลิ่นที่หวานมาก หวานแบบ
ปักหมุดมาเลย
ทุกคนได้
ปักละ
หวานแบบ ใครฉีดแล้วอยากกอดอ่ะหวานแบบนั้นอ่ะอย่างนี้เลย ตัวนี้นะครับ แล้วติดทนนานมากๆ และตัวนี้เป็นตัวที่เข้มข้นที่สุด เป็นตัวใหม่ล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัว perfume ธัญญาอันนี้คือ
อุ๊ย
24 ชั่วโมง stay on เลยเป็น perfume เลย ตัวนี้เป็นตัว perfume ที่เข้มข้นที่สุด
24 ชั่วโมง
เป็นตัวที่ติดทนนานมากๆ คนไหนนะครับ สายหวาน หวานละมุน หวานเย้ายวนหวานมีเสน่ห์หวาน
มาแบบซอฟ
soft ๆหวานแบบน่าหลงใหล
ซอฟ
ต้องจัดสีชมพู
แบบ
ใช
ครับ
น่าฮักน่าฮัก
่ ทุกคนตัว
แบบน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
นี้อะ
น่ารักน่ารัก
มันจะฉีดผสมกันนะ มันจะเป็นอย่างไร
โอเค
อ้าว
วันนี้ <laughs> อุ้ยพี่วิน
อ่าฮะ
แอบตกใจว่าตัวนี้ราคาสูงกว่าทุกตัว
โอ้
เพราะตัวนี้เป็นตัว
คืออะไร
perfume ไง
ตัวนี้เป็นตัว
โอ้
perfume
ใช่
แล้ววันนี้เราจะลดตัวนี้หรือเปล่าน
ราคาสูงกว่าทุกตัวจริง
ตัวนี้ให้ตะกร้าเลย
ะ
490 บาทเอาเลย
เหมือนกันเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยให้กดเลย
ทุกคนตัวนี้ราคาป้ายติดกล่อง 1,390
ให้ทุกคนกดเลยสีชมพูนะ ทางแอปฟ้าเด้อ W7 ทุกคน
บ้าไปแล้ว
W7 เด้อ 250,000
W7
พี่วินลด
กีบ และได้ของขวัญเอาเลย
หลงไปหรือเปล่า พี่วินหลงราคานี้จริงเปล่า
ไม่ลงไม่ลง ตอกตอกครับ
เกือบ
490 บาทกดเลยครับ แล้วก็ที่
โอ้
รถมาไกลครึ่งเลย
แอปฟ้านะครับ W7 พี่น้องอากัดเลย
มาไก่เนาะมาไก่
กดเลยนะครับตะกร้า
ก็เลยมาให้มาแจกของเพิ่นเนาะ
ลงเครื่องมาเอามาให้เลย
ตะกร้าปักหมุดนะครับ
ซ้ำมาแจกของเพิ่นเราก็ได้มาขายดอกเนี่ย <laughs>
เอาเด้อทุกคนเด้อคนไหนนะครับที่มองหาน้ำหอมที่กลิ่นหวาน
เนี่ย
หวานละมุน
ค่ะ
หวานน่าหลงไหล
เอาแบบน่าฮักน่าฮัก
นะเอาโล
น่ารักน่ารัก
อู้
ลองบรรยายดูเป็นยังไง
แบบมาแบบน่าฮักน่าฮักเนาะ
กลิ่นลูกอมลูกอมกลิ่นแบบ
ละมุนละมุนอ่อนๆ
ละมุนอ่อนๆว่าเป็นตาหักแหงว่าเป็น
กลิ่นเหมือน
นะ
ตาแพงไง
ไอ้นี่กลิ่นเหมือนยาแก้ไอเด็กน้อยแบบหอมๆอะทุกคนกลิ่น
อาจิตนะ
เอ้ยเพื่อนมันดีมากเลยอะบอเขาสิฉีดของเขาเพื่อนฉีดก็ได้หรอกเขาบอกว่าอยากให้ผู้ชายฉีดกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงเดี๋ยวผู้หญิงจะมาชอบ
เขาบอกเขาที่ดมเพิ่นเขาที่ดมอยู่นี่
หวานนี่หลี หวานเองหวานละมุนให้มันเข้ากันนะแล้วไม่ถูกก็ได้
วะ
เพราะว่า
ต้องโถ
อุ้ย
กลิ่นน้ำหอมอ่ะกลิ่นเหือแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อืม
เวลาเราฉีดปุ๊บใช่ปะ
อุ้ยพี่วินมันกลิ่นดีมากเลยอะทุกคน
มัน กลิ่นใช่ไหม มันจะ เนี่ยพันย่าตัวนี้มันจะปฏิกิริยากับกลิ่นตัวเราอ่ะแล้วเราจะได้กลิ่นที่เป็น
แม่นเพราะว่า
กินแบบ
เอกลักษณ์เลย
อันนี้มันสิแบบว่าสิประจรเขาอยู่นี่เนาะมันก็สิแบบเด้งดึงดึงเสียเขาว่า
อ่าอ่า <laughs> น้ำหอมนี่เวลาเราฉีดที่ใช่ตรงที่
กินแบบหวานๆเนาะ
มีความร้อนใกล้กับผิวหนัง มันจะกระจายได้ดี
ค่ะ
มันก็จะ
ค่ะ
ตรงนี้ตรงหลังหูตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้เนาะ
โอ้โห
แล้วทีนี้เนี่ยธัญญาจะได้กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของธัญญาเลย เพราะว่าด้วยตัวใช่ด้วยใช่ด้วยที่ตัวใหม่ใช่ด้วยที่สารสกัดที่ตัวใหม่อะ
แล้วแต่เงือไผ่เงือมันเฮาสิมีกินโตของเฮา
สารสกัดตัวนี้มันจะไปปฏิกิริยากับกลิ่นเหงื่อของเรากลิ่นตัวของเราจะสร้างออกมาเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เลยถ้าอย่างเงี้ยเออหวานจริงคนไหนหวานหวานนะทุกคนนะ
ค่ะ อุ้ยทุกคนดีอ่ะ
เครื่องออกมาก็ถือว่าหอมขึ้นไปอีก
W7 นะ อันนี้มันยังไง
อุ้ย หนูแนะนำสำหรับสาวหวานใครที่ ทุกคนเอาจริงอ่ะเอาไปสองสีเลยหนูบอกเลยนะ
อาโล่เหรอ ชอบกินอะไรชอบกินนี้นะ
อาโลชอบกินไหน
ชอบกินนี้กินผู้ชาย
เอาสีฟ้าว่ะ
กินผู้ชาย
จะเล่าอะไรให้ฟัง
ตะกร้าเป็นไง
จะเล่าอะไรให้ฟังทุกคนฟังนะสีแดงไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีชมพูนะคะ
สีเดียวเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีชมพูทุกคนสามารถเอาไปสองสีได้เลยวันไหนแต่งตัวเซ็กซี่ฉีดสีแดงวัน
รวมทั้งหมด <laughs> โอเค
ใช่
ไหนแต่งลุคคุณหนูฉีดสีชมพูเอาไปสองสีแล้วก็ดูตามลุคที่เราแต่งตัว
ใช่
โอเค
เบิ้งตามลุคที่แต่งตัวเลยทุกคน
อ่ะ มาเดี๋ยววินแนะนำอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยววินแนะนำอย่างนี้กันธัญญาอ่ะเนี่ยเนาะอโหลเนาะอ่ะอันเอาอย่างนี้นะครับขึ้นตะกร้าสีแดงเลยอ่ะขึ้นตะกร้าสีแดงนะครับโอเค
ค่ะ ครับ สีไหนขายดีสุดตอนนี้
อ่ะ สีแดงก่อนนะครับนะ สาวๆครับ
โห
โอเคสาวๆนะ คนไหนที่อยากได้กลิ่นที่เซ็กซี่เซ็กซี่แบบเย้ายวนอ่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ครับสีแดงอาเทนาโอเค
เช่น
สามตัวนี้เป็นหัวเสือน้ำหอมเข้มข้นจากฝรั่งเศสทั้งหมดเลยนะครับเป็นตัวที่เข้มข้นมากๆและติดทนนานมากๆจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีตัวใหม่Royal Black ตัวนี้เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยว
โอโยแบ็ก
อันนี้ก็เลิศนะ
ตัวนี้ยังไม่มีของให้ลูกค้า
อืม
อ๋อลองแอบลอง
โอเค
แล้วลอง
แล้ว
อ่ะทุกคนได้ทั้งเพจเนาะผู้ใดจะเอาตัวนี้แมน W3 นะ
ค่ะ
W3 250,000 กีบ
ค่ะ
แล้วเอาเลยโอ้ขอโทษ WC สีแดงนี้ WC นะโอเคแล้วใน
WC
TikTok นะครับ
ตะกร้าปักหมุด
ตะกร้าปักหมุด
ปักหมุดกดได้เลยครับอ่ะขอเสีย
เซ็กซี่เซ็กซี่
นับ10ถึง0ให้หน่อยกดเลยครับสีแดงครับเซ็กซี่ขอเสียงสาวเซ็กซี่ขยี้ใจครับ เอาเลยครับสีแดงกดเลยครับตัวนี้ W
3
C W C เอาเลยทุกคนอย่าพลาดนะ
1 เย้กดได้เลยค่ะกดตะกร้ารัวๆได้เลยนะจ๊ะกดตะกร้ารัวๆได้เลยมีชำระเก็บปลายทางจ้า
W C แล้วทีนี้โอเคเอาสาวๆสีชมพูกันเนาะโอเคอ่ะสีชมพูนะครับ
ค่ะ หอมอ่ะ
ตัวนี้หอมหวานละมุนอ่ะหวานแบบน่าหลงไหลหวานมีเสน่ห์หวานลูกคุณหนูเอาง่ายๆเลยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นลูกคุณหนูอ่ะแล้วเป็นตัว perfume เข้มข้นมากคนไหนที่อยากได้เป็นสาวหวานสาวเหมือนเจ้าหญิงเหมือนเดินอยู่ทุ่งกลางท่ามกลางดอกไม้จากฝรั่งเศสตื่นเช้ามา แสงอรุณยามเช้า feel ประมาณเนี่ยเป็นสาวสวยๆหวานๆลูกคุณหนู สีชมพูจัดได้เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางเพจนะตัวนี้